วิธีการติดตั้งคอกกั้นเด็ก Eduguard ไซส์ Deluxe Suite ขนาด สองเมตรสามสิบคูณสองเมตรสามสิบ ประกอบไปด้วย สอง กล่องค่ะ นั่นคือกล่องไซส์ Standard กล่อง Extension Kit D เอาละอย่ารอช้าเลยค่ะ เรามา unbox กันเลยดีกว่าค่ะ ประกอบง่ายมากๆค่ะ คุณแม่อยู่คนเดียวก็สามารถที่จะประกอบได้นะคะ เราหันด้านนี้นะ นำด้านที่เป็น Velcro นำมาประกอบติดแบบนี้เลย ต้องเล็งให้ดีๆนะ เพราะว่า Velcro tape เนี่ยเป็น Velcro tape ชนิดพิเศษนะคะ ติดแล้วจะแน่นมาก จึ๊บ สำหรับการปรับเพิ่มขนาดนะคะ จาก Standard เป็นไซส์ Deluxe Suite เพิ่มกล่องนี้เลยค่ะ เป็นกล่อง Extension D นะคะ กล่องนี้จะประกอบไปด้วยแผ่นรองคลานผนังอีก สอง ชิ้น และเสาให้เพิ่มอีก สอง ชิ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นสำหรับไซส์ Deluxe Suite ในกล่องเขาก็จะมีเพิ่มแผ่นแปะ Velcro tape ให้นะคะ เพราะว่าไซส์เนี่ยเขามีไซส์ขนาดกว้างมากนะคะ อยู่ที่สองเมตรสามสิบคูณสองเมตรสามสิบ เพราะฉะนั้น Velcro tape ที่เขามีไว้ให้ตั้งแต่ Standard ตั้งแต่ Superior Plus อาจจะไม่พอนะคะ นี่ก็มีเพิ่มมาให้ด้วย